หนูเคยนั่งเครื่องบินแล้วหนูเป็นคนชอบกรนใช่ไหมคนอ้วน แล้วมันเป็นที่นั่งที่ทางออกฉุกเฉิน
อืม
เป็นแถวที่ว่างแล้วแอร์จะต้องนั่งประกบ
สู้จ้องตากับความเหงาเลยอ่ะ
เขาก็นั่งมองเราอยู่อย่างนี้ เขาก็ยังหันมองหนูก็มองเขาอย่างนี้สักพักหนึ่ง แล้วหนูอะแล้วหนูพอพูดเสร็จปุ๊บหนูก็ตาตาแข็งเพราะเราเราต้องอ่านมันเราไม่ได้หลับ
เราต้องรู้สึกตัวแล้ว
แล้วมองไปพี่แอร์นั่งอยู่อย่างนี้
อย่าหลบอย่ายิ่งหลบฉันยิ่งรู้
เขารับรู้ทุกการหลับของหนูอะแต่ด้วยอาชีพของเขาด้วยหน้าที่ที่เขาแบบ
เขา เขาหัวเราะเราไม่ได้
เขาขับไม่ได้
แต่หนูเป็นคนจะแบบจะมีช่วงพีคของตัวเอง ถ้าบอกว่าหลับแบบ
ก็ไปเรื่อย
มันจะ
กราฟมันขึ้น
ไดนาไมต์ ซึ่งจะบอกว่า
ช่วงวุ่นขึ้น
เลยมีวิธีแก้หาอะไรดู ต้องตั้งใจดูแล้วจะแบบเราจะหลับเรารู้สึกเพลียน้อยลง
เออเออ
พอรู้ว่าจะหลับปุ๊บมันกรนไปแล้วนะ